สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้ฮะ มาดูคุณน้าเขา เพิ่งไป ดูอวนเก็บอวนมานะ อวนกุ้งนะครับ มารุ้นกันว่าแกจะได้เยอะหรือเปล่านะ น้องเสื้อแดงกำลังไปหิ้วกระติกมาอยู่ แถวหาดเนี่ยครับสุชาดา หาดสุชาดา นี่เลย ไปดูกันไปดูกันนี่ลุ้นกันเลยครับตามน้องไปเลย ไปดูกันเลยครับว่าจะ หมานหรือเปล่า ได้ โอ้ ก็ได้อยู่นะนี่
เดี๋ยวจะฮะ
โอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชม
เออ
กระบอก
ขอบคุณผู้ชม มีหลากหลายปลานะคะ
สวย โอ้กุ้งเชบ๊วย
ใช่
โอ้
เดี๋ยวเอากุ้งมาลายให้ดู
ปลากุ้งมาลายด้วยเห็นไหม
อันนี้กุ้งเทียบไว้ก่อน
นี่ปลาโถ ปลากระบอกก็เยอะครับ
นะ
แกจะโชว์ให้ดู เนี่ย แชบ๊วยโลเท่าไหร่พี่แชบ๊วยเนี่ย
อุ้ยยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
ดิ้นดิ้นอยู่เลยครับกระเดวกระเดวอยู่เลยนี่
พี่ไหนกุ้งมาลาย
นี่ไหม นี
อ๋อ่ เออ
โอ
เออ
ลาย้เสือ หลายตัวเนี่ยวันเนี้ย
เออ
กระบอกได้เป็นโลเลยครับ สวยตัวในถุงนี่ตัวนึง
ใช่เก็บไว้กิน
นี่ครับ
ตัวตรงนี้3 ขีด
เออ
โอ้
ยังเป็นๆอยู่เลย
ลองชั่งดิพี่ลองชั่งดิ
เออ
ชั่งผมดิชั่งดิลองดู <laughs> ว่าสองตัวเท่าไหร่ มาดูว่าลุ้นกันครับว่าสองตัวเนี่ยมันจะเท่าไหร่กิโลข้างหลังเนี่ย ดูมาลายแก โอ้
3 ขีดตัวละ
สาม นะ
2 ขีด
นี่สองตัวเนี่ย
ต้องทางนู้นไม่ต้องทางนู้น
นะนี่ครับคุณผู้ชม นี่เลย พวกก็พอดังแกอยู่นะหาทั้งวันนะพี่ หรือว่า
ก็ บ่ายๆก็พอแล้ว
นี่ครับ
พอข้าว
ได้อยู่นะ สบายเลยนี่ครับตัวใหญ่ๆครับ กุ้งมาลายเขาเรียกว่ากุ้งมาลาย โอ้ปลาอะไรเนี่ย
ส่งงามลูกมัน
โฉมงาม ลูกโฉมงามครับคุณผู้ชม เนี่ยลูกโฉมงาม
เออสวยงาม
โอ้
บ่อยมันก็ตายไง
อ่า ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ได้ อินซี อินซีมาสอง นี่ตามมาด้วยอะไรสักอย่างข้างเหลืองวะไม่ใช่
ใช่
ปลาทู นี่หมาน
ในบ้านเรายังสมบูรณ์นะเนี่ย
ใช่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 
ไอ้ลงไอ้เหลี่ยมมันเข้าเนี่ย
ถึงหน้าไอ้ลากอวนมาลวกลากวะที่ว่ามันเข้าตื่นเข้าอะไรพวกอวน ที่ลากลงไปแล้วก็ดึงสาวสาวขึ้นมาตามฝั่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะ
<laughs> ไม่มี นะ
ไม่ค่อยมี
แถวหาดแสงจันทร์เห็นเขาลากกันตึ้มเลย
มันต้องมีทำอวนแบบนั้นโดยเฉพาะ
พื้นที่อ๋อ นี่ครับ
บ้านเราคอนเยอะตอมเยอะ
ครับ จบนี่อันนี้แชบ๊วยโอ้แกได้เยอะอยู่นะดูนะแกลองชั่งของแกดูครับ นี่ดินสดสด
ถุงใหญ่โต
สดสดใหม่ๆครับนี่
ได้แค่นั้นนะเมีย
เดี๋ยว
สดใหม่ๆเลยครับ
เป็นอยู่เลย
ตัวหนึ่ง
สดสดใหม่ๆนะแกก็เตรียมแพ็คใส่ถุงชั่งกิโลแพ็คใส่ถุงนะครับ
ครึ่งโล ถึงยังถึงครึ่งโลยัง
แล้วก็วิ่งขายเนี่ยแหละ
จองไหมคนจอง
ทำเป็นโลไปก่อนก็ได้เจ๊
จะได้โลป่ะ
นี่
2 ขีด
โอ้ตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมใครต้องการสดๆเด้อมาเด้อ หาดสุชาดานี่แหละ
9 ขีดหน่อยๆเอง
สุดหาดสุชาดา
มีอีกไง
อีกตัวสองตัวแหละ
สองตัวพอดีเป๊ะเลยนะ
เนี่ยโลแล้ว
โลละ นี่ สุดยอดเลยครับ
พี่เขาโอนตังมาแล้วไง อ๋อ 270ที่สั่งใหม่เนี่ยนะ เหรอ เออเนี่ยที่แม่เขาโอนตังที่สั่งใหม่มา ของเจ๊ก็ให้เงินสดมาใช่ไหม
นี่ครับ โอ้นี่เขาจ่ายตังค์แล้วครับ
ไม่ให้เลยใครมีใครให้เลย อ๋อ โอนหมด งั้นแสดงว่าสั่งใหม่นี่ก็คือเขาโอน
เนี่ย
เมื่อกี้เราไป2 โลถูกไหมใช่
เมียใส่ไม่มีตัวมี
เจ้าหนุนกำลัง ดึงอวนเข้ามาอยู่ครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าแกจะดึงเข้ามาฝั่งหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าแกจะได้เยอะป่ะ นู่นนะครับ น้ำนะน้ำไม่ลึกครับเนี่ยน้ำอยู่ประมาณเอวฮะ น้ำอยู่ประมาณเอวแต่ว่าคลื่นแรงอยู่ คลื่นแรงอยู่นะครับแต่แกดึงเข้ามาไม่รู้ว่าแกจะเข้ามาฝั่งหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน นู่นนะ นู่นนะ เดี๋ยวนะ ลุ้นกันยาวๆครับ แต่เจ้านี้ก็กำลังเตรียมออกไปแล้ว นะ เตรียมออกไปวางอวนนะ ครับ นี่เลย ไปแล้วนู่นครับไปแล้ว ครับมาขอน้าเขาดูหน่อยแกบอกว่าปลาแกได้เยอะอยู่นะพาไปดูกันในถังนี่แกบอก แก ดู มาดูครับเจ้านี้โอ้โหมาแต่เช้าเลยพี่เหรอ หรือว่าเพิ่งมาหรือว่าออกมาเช้าเหรอ
เขาน้องก็มาแต่เช้าแล้ว
อ๋อน้องก็มาแล้วพี่เพิ่งตามมาใช่ไหมโอ้นี่อันนี้ปลาดาบครับคุณผู้ชมเนี่ยตัวนี้อร่อยไอ เดี๋ยวชื่อเรียกมันอะไรวะ
ผมก็ไม่
โอ้นี่ โอ้ไม่ธรรมดาด้วยนี่ ปลา โลได้ครับเนี่ย1 กิโลได้ครับแช่บ๊วย โอ้ แล้วก็นี่กุแล หรืออีกภาษาด้วยว่าภาษาอกกะแลอีกภาษาหนึ่งอ่ะอีกอกกะแลนะครับนี่ครับ ไอ้นี้อะไรนะผมลืมชื่อละอะไรนะ เต็กเล้งเต็กเล้ง ตัวยาวนี่ครับ นี่เต็กเล้งเต็กเล้งเนี่ยตัวยาวเนี่ยพิมพ์ดูใน Google ได้เลยฮะ โอ้เต็กเล้ง แกงเผ็ดน้ำใสอร่อย นี่ฮะ วิว ทิวทัศน์ประมาณนี้ครับผม นู่นเลยอีกเจ้านู้นแกกำลังดูอวนแกอยู่ เดี๋ยวลุ้นกัน ผมซูมให้ดูนะ นู่นเลย แกวางยาวมานี่ครับเป็นมัน อวนวางยาวมานี่ครับ นู่นเลย ลมแรงเลยนะ ตอนนี้ก็จะเป็นคลองครับผมคลองเข้าไป ยาวไปไหนถึงไหนเลยอันนี้ไม่รู้ครับผม คลอง ปากน้ำนี่เลยปลาก็เริ่มเข้าแล้วหัวน้ำขึ้นนะครับ น้ำเริ่มขึ้นนะน้ำเริ่มขึ้นน้ำก็ เริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณหน้าอกนะครับหน้าอกคอแกได้อยู่นะเดี๋ยวแกก็จะเก็บมาเรื่อยแล้วมั้งครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน นั่นเลยครับ หรือว่าทีมงานนะทีมงานพี่นะครับพี่ครับนี่เลย โน่นนะหาอยู่โน่นครับ เดี๋ยวมารอลุ้นปลากันครับมาแกได้มาเยอะไหม ผมเหลืออยู่โน่น แกบอกแกต้มกินไปหม้อหนึ่งแล้วนะ ก่อไฟมานั่งปิกนิกวันหยุดอากาศดีโอ้ยสุดยอดแล้วเนี่ย ครับผมโอ้มีความสุขมากอยู่ใกล้ทะเล
ไม่ต้องไปซื้อเขาเตรียมแต่เครื่องปรุงมาอย่างเดียวพอ
ใช่ เจอแกบอกแกเตรียมเครื่องปรุงมาอย่างเดียว วัตถุดิบมาหาเอาข้างหน้า นี่เดี๋ยวรอลุ้นกันได้แกเข้ามาแล้ว ว่าแกจะหมานหรือเปล่า ครับผม อีกลำเพิ่งเข้ามาครับคุณผู้ชม
ค่าใช้จ่ายครับครอบครัวนะค่า
ใช่เลย
ครับ
นี่ครับ ว้า โอ้โห ไปดูแล้วครับ ตอนนี้ก็ลุงนี้ก็เก็บของไปนะครับเก็บ รอลุ้นเจ้านี้ครับยังไม่เข้ามา เก็บอวนยังไม่เสร็จกัน <laughs> โน่นนะรออยู่นั่นครับน้ำเริ่มขึ้นสูงแล้ว ไม่มาแล้ว แกลอยน้ำมาแล้วครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าแกจะหมานหรือเปล่า <laughs> ลุ้นไปพร้อมกัน ลุ้นไปพร้อมกันครับนี่เลยจับอ่าวมาเลยแล้วครับ
เออรออยู่ตรงนี้ ฟังนะฟัง
<laughs> อยู่พี่เบิร์ดรออยู่นะ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับ โอ
เดี๋ยว
้
ท็อปมอง
โห กระบอกตัวไซส์สวยเลยครับคุณผู้ชม กระบอกไซส์สวยครับ โอ้โห
นั่น เยี่ยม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 
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้ สวยงามสวยงาม
เอาเนี่ย
โอ้โห มันๆครับ EP นี้
ผีครับพี่ผีคนงานโรงงานครับ
นี่ครับมาอยู่กับน้าเขาเนี่ย <laughs> หาปลาเดี๋ยวก็หาปลา
โอ้โหนี่
นี่ ไปดูใกล้ๆกันไปดูใกล้ๆครับ มา
นี่ รอดรอด
กระบอกใสสวยเลย นี่โอ้โห นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่แหละฮะ นี่ จุดปิกนิกแกตรงนี้ <laughs>
ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โกหกครับ
ใช่ใช่ <laughs> EP นี้ก็เอาบรรยากาศหาปลามาให้ชมครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ครับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ